สวัสดีครับผม วันนี้ผมพามาดูต้นพะยูง ที่ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ต้นพะยูงนี้ปลูกมา1 ปีกว่าๆนะครับ1 ปีกับอีก 4-5 เดือนนี่แหละครับ ก็ได้น้ำได้ปุ๋ยเป็นอย่างดี ว่าพื้นที่ตรงนี้ ปลูกผักนะครับ นี่นะครับต้นพะยูง 1 ปีกับอีก 4-5 เดือนนะครับ ก็คือตอนนี้ได้แต่งกิ่งไปที่เรียบร้อย แถวนี้ได้แต่งกิ่งนะครับ มาดูความแตกต่างระหว่างที่ ต้นที่แต่งกิ่งกับต้นที่ยังไม่แต่งกิ่ง จะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นี่ก็คือต้นที่แต่งกิ่งนะครับผม ต้นนี้ นี่ครับดู ก็คือต้นของเขานี่ จะสวยจะเรียว จะสูงมากเลยนะครับ ต้นจะสูงจะเรียวขึ้นไปเลยครับ ต้นนี้แต่งกิ่งนะครับผม กิ่งที่ออกตาม ข้างๆแบบนี้นะครับ ก็ ตัดทิ้งนะครับ ก็ให้มันสูงขึ้นนะครับ ให้ต้นสูงขึ้น เนี่ยครับ นี่ก็ต้นที่แต่งกิ่งนะครับ กิ่งข้างๆออก มาดูต้นที่ ยังไม่แต่งกิ่งนะครับผม นี่ครับ จะเป็นพุ่มแบบนี้นะครับผมต้นพะยูงที่ไม่แต่งกิ่งนะครับ ก็คือ มันจะเป็นพุ่มนะครับ มันจะแตกพุ่มออกข้างๆนะครับผม ก็แตกต่างกันมากนะครับ ก็คือต้นจะเตี้ยด้วยนะครับผมตอนนี้ ต้นพะยูงตรงนี้จะเตี้ยด้วย ก็แตกต่างกันเยอะเยอะพอสมควรนะครับผมก็ ดูขนาดของต้นนะครับ ต้นที่แต่งกิ่งกับต้นที่ยังไม่แต่งกิ่งนะครับผม ก็ที่เห็นนี่เป็นใบหนึ่งเหลียงก็ มันถูก ยาฆ่าหญ้านะครับผมตัวนี้ พอดีตรงนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าไป ก็ปลูกไว้นะครับประดับพื้นที่นะครับผมเพื่อความสวยงาม นี่ครับผม พื้นที่ตรงนี้ก็ทำแปลงการเกษตรนะครับปลูกผักนะครับผม ได้น้ำได้ปุ๋ยอย่างดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็วันนี้มารีวิวเรื่องการแต่งกิ่ง ต้นพะยูงนะครับ ความแตกต่างระหว่างต้นพะยูงแต่งกิ่งกับไม่แต่งกิ่งนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม